สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันเสาร์นะครับ เช้าวันเสาร์วันหยุด วันนี้บ่าวใจไทยมหานะครับ จะขอนำชม การเดินทางนะครับ การเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวนะครับจากเส้นทาง ถนนสุขุมวิทครับ ขึ้นทางด่วนสุขุมวิท 62 เป้าหมายปลายทางก็คือสถานีกลางบางซื่อ กรุงเทพอภิวัฒน์ หรือว่าสถานีรถไฟ บางซื่อนะครับ ว่าเราจะเดินทางในลักษณะไหนนะครับ ใช้เวลาประมาณไหนนะครับ การเดินทางก็จะเป็นเดินทางช่วงวันเสาร์ครับ วันเสาร์วันหยุดนะครับเวลา7โมงนิดๆนะครับ ว่าบรรยากาศในการเดินทางนั้นจะเป็นลักษณะไหนนะครับ เชิญชมนะครับ การเดินทางโดยรถส่วนตัวนะครับ เป้าหมายนะครับ สถานีกลางบางซื่อกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เพื่อที่จะไป เดินทางต่อโดยทางรถไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ สื่อสารในลักษณะไหนนะครับ ไปซื้อตั๋วไปจองตั๋วหรือว่าไปหรือการเดินทางนะครับ เริ่มต้นปลายทางจาก ถนนสุขุมวิทครับ จะขึ้นทางด่วนที่ ด่านทางด่วนสุขุมวิท 62 เชิญชมครับ นี่คือปากซอยสุขุมวิท 62 นะครับ ระยะทางประมาณสัก 400 เมตรนะครับ 400 เมตรก็จะเป็น ด่านทางด่วนนะครับ ทางด่วนพิเศษสุขุมวิท 62 ซึ่งจะอยู่ด้านหน้านะครับ สำหรับค่าผ่านด่านนะครับ ก็ถ้าเป็นรถ เล็กรถเก๋งก็จะอยู่ที่ 50 บาท การผ่านด่านถ้าเราต้องการใบเสร็จนะครับ ก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะครับ ก็จะมีใบเสร็จให้ ช่วงเช้าเช้าวันหยุด ถนนก็จะโล่งอย่างที่เห็นนะครับ ผ่านทางก็จะมี2ช่องนะครับ สีฟ้าสีเขียวนั่นก็คือ เงินสดนะครับ ส่วนสี เหลืองๆก็เป็นบัตรที่มีประจำอยู่แล้วนะครับ รถเล็ก50 บาท6ล้อถึง10ล้อ75 บาท10ล้อขึ้นไป110 บาทครับ ทุกด่านนะครับ ทุกด่านที่เป็นด่านใหญ่ๆนะครับ ก็จะมีห้องน้ำให้บริการไว้นะครับคอยให้บริการไว้ วันนี้เส้นทางค่อนข้างโล่งนะครับวันหยุด ทางด่วนพิเศษสุขุมวิท 62 เราขึ้นมาแล้ว หลายๆท่านก็จะเคยผ่านเป็นประจำนะครับ เคยใช้เส้นทางด่วนเป็นประจำ ส่วนหลายๆท่านที่ไม่คุ้นเคยนะครับ ไม่คุ้นเคยไม่เคยเลยก็ ชมไปด้วยกันนะครับ สำหรับการติดต่อสื่อสารในกรณีที่เรา ต้องการติดต่อสื่อสารกับเจ้าหน้าที่นะครับ ใช้หมายเลขโทรศัพท์ก็คือ1543 1543เป็นหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของทางด่วน ไม่ว่าจะเป็นสอบถามต่างๆหรือว่า กรณีขอความช่วยเหลือนะครับ หมายเลขโทรศัพท์1543บนทางด่วนในเขตของกรุงเทพมหานครนะครับ ตั้งแต่ เหนือจดใต้นะครับเหนือใต้หรือว่าตะวันออกตะวันตกเนี่ย เป็นระยะทางคร่าวๆนะครับคร่าวๆถ้าเป็นเหนือใต้ก็ประมาณสัก 40 ถึง 50 กิโลนะครับ หมายความว่า ถ้าเข้ามาจาก ทางด้านของ รังสิตนะครับรังสิตปทุมธานีนะครับ แล้วก็ยาวเลยถึงสมุทรปราการเนี่ยจะประมาณสัก 45-50 กิโลโดยประมาณนะครับ นี่คือเหนือใต้นะครับ ถ้าตะวันออกตะวันตกนะครับ ตะวันออกก็จะเป็นด้านทางทิศตะวันออกนะครับ เช่นทาง จุดทางเขตของ ฝั่ง แถวฝั่งคลองเตยฝั่งคลองเตยฝั่งบางโขนงนี้ครับ ด้านทางทิศตะวันออกนะครับ ก็จะไปจดทาง ฝั่งพระประแดงบ้างฝั่งธนบุรีนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ระยะทางประมาณ 30-40 กิโลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ กรณีที่ เราหลงทางนะครับ ตรงผิดอะไรนี้ก็ อาจจะกลับรถช้านิดนึงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่า น้ำมันเนี่ยน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะอยู่ประมาณ อย่างน้อยก็มีติดถังไว้สัก 4-5 ลิตรนะครับ อย่างน้อยนะครับ อย่างน้อย แต่ถ้าเราเติมเชื้อเพลิงไว้สักครึ่งถังนี่ก็จะหายห่วงนะครับ ก็จะหายห่วงนะ เพราะว่าหากเราหลงเส้นทางไป ก็อาจจะยาวไปนิดนึงนะ เพราะว่าบนทางด่วนนะไม่มีปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ ไม่มีปั๊มน้ำมันให้นะครับ จะไม่สะดวก หลายๆท่านที่ไม่เคยขับนะครับ ไม่เคยขับบนทางด่วนก็ อาจจะศึกษานิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากมากนะครับ เป็นการขับปกติ แต่ว่าเราต้องดูเส้นทางนิดนึงนะครับ ซึ่งเส้นทางถ้าหากว่า เรากลัวนะครับ ที่จะลืมนะครับ จะมีป้ายเตือนนะครับจะมีป้ายเตือนให้ชัดเจนมากนะครับ เนี่ยอย่างเช่น ข้างหน้าตอนนี้ครับ ประมาณสัก เป็น100 เมตรนะครับ เตือนเป็น100 เมตร ซ้ายมือท่าเรือคลองเตยนะครับ ตรงไปดาวคะนองพระราม 9ดินแดงแจ้งวัฒนะ ในลักษณะนี้จะมีป้ายเตือนมาก เนี่ย พอผ่านมาอีกก็ ซ้ายมือนะครับ ดาวคะนองตรงไปดินแดงแจ้งวัฒนะ ถ้าเราจะไปดินแดงแจ้งวัฒนะก็จะออกไปทางดอนเมืองนะครับ และเข้าสู่จังหวัด สระบุรีหรือว่าเข้าอยุธยาได้นะครับ ก็คือออกนอกกรุงเทพนะครับ แต่ถ้าเราจะไปซ้ายมือ คือไปดาวคะนอง ดาวคะนองก็ไปได้ทางคือไปพระประแดงนะครับ ถนน สะพานพระราม 9นะครับ ไปพระประแดงไปพระสมุทรเจดีย์หรือว่าจะทะลุข้ามไปสมุทรสาคร สมุทรสงครามแล้วก็ลงทางด่วนสายใต้ไปนะนั่นคือ ออกซ้ายนะครับ ถ้าออกซ้ายจะไปดาวคะนอง ออกซ้ายจะไปดาวคะนองตรงไปแล้วทางขวาก็จะเป็นดินแดงแจ้งวัฒนะ เมื่อมีช่องทางเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมีป้ายเตือนนะ ดังนั้นผู้ที่ไม่เคยขับบนทางด่วนเลยนะ ก็สามารถจะขับได้นะครับ อาจจะศึกษานิดนึง นี่ก็ป้ายแจ้งว่าดินแดงพระราม 9แจ้งวัฒนะก็จะมีสีฟ้าฟ้า สีฟ้าฟ้าอย่างนี้ก็เป็น สีฟ้าสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ แจ้ง ในด้านหน้าเนี่ยจะมี ทางด่วนนะครับทางด่วนต่างระดับหรือว่าทางโทเว ทางโทเวก็จะเก็บเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเป็น80 บาท ด่านโทเวเนี่ยก็จะขึ้นไป สนามบินดอนเมืองนะครับหรือว่าทะลุออกไปทาง นครนายกได้นะครับเป็นทางด่วนอีกแบบนึง ถ้าถนนเรียบๆนะครับถนนเรียบๆถนนว่างๆนี่แล้วก็จะขับง่ายครับ ไม่ต้องห่วงว่า จะลำบากขนาดไหนนะครับไม่มีเท่าไหร่แล้วครับ แต่ว่าช่วงที่ รถติดเยอะๆนะครับก็จะไม่สะดวกนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมในเรื่องของเชื้อเพลิง ถ้าเติมน้ำมันเชื้อเพลิงไว้สักประมาณสักครึ่งถังเนี่ยก็จะ ไม่น่าห่วงอะไรนะครับโดยประมาณนะครับ เพราะว่าถ้ารถติดจริงๆเนี่ยก็ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมาแก้ไขเร็วขึ้นไม่ได้นานมากมาย นี่ก็คือการเดินทางวันนี้ก็เดินทางจาก สุขุมวิทนะครับจากถนนสุขุมวิท ขึ้นทางด่วน สุขุมวิท 62 ปลายทางก็เป็นสถานีกลางบางซื่อ สถานีรถไฟกลางบางซื่อ หรือว่าสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ซึ่งเป็นจุดรวมนะครับ จุดรวมของ สถานีรถไฟนะครับ ให้บริการรถไฟ จากเดิมนั้นก็สถานีหลักๆเราก็จะคือหัวลำโพง ต่อมาก็จะได้สร้าง สถานีกลางบางซื่อขึ้นมา ก็ใช้เป็นสถานีกลางแทนหัวลำโพง ก็อยู่ห่างจากหัวลำโพงประมาณ 9 กิโลนะครับ แต่หัวลำโพงนะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ใช้เดินทางอยู่แต่อาจจะเป็นรถท้องถิ่นหนึ่งลักษณะนี้นะครับ แต่ยังจองตั๋ว คืนตั๋วได้เหมือนเดิมนะครับ จุดนี้เราจะไม่มี2ทางแยกนะครับ จะมีดินแดงตรงไป แล้วก็ถนนพระราม 9แจ้งวัฒนะทางซ้ายมือ การที่เราจะไปสถานีรถไฟกลางบางซื่อนี่คือเราจะไปทางแจ้งวัฒนะ จุดนี้จะเป็นจุดแยกนะครับ ถ้าตรงไปก็จะหมายความว่าจะต้องการออกจากกรุงเทพ ถ้าตรงไปดินแดงก็จะออกจากกรุงเทพเลยนะครับ ก็จะผ่าน ดอนเมืองรังสิตนะครับ เข้าสระบุรีเข้าอยุธยาไปนะครับ แต่ถ้าออกซ้ายนี่คือยังต้องการที่จะเข้าสู่ตัวกรุงเทพมหานคร หรือว่าจะข้ามไป แจ้งวัฒนะงามวงวานก็คือในพื้นที่ของหลักสี่ หรือเข้าสู่จังหวัดนนทบุรี ปทุมธานีนะครับได้นะครับ จุดนี้เป็นจุดถนนพระราม 9แยกกับดาวคะนองแจ้งวัฒนะ เราจะไปทางแจ้งวัฒนะนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นจุดแยกได้อีกจุดหนึ่งนะครับถ้าเราจะเข้าสู่ตัวกรุงเทพมหานคร ก็จะมีส่วนแยกอยู่ที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ก็จะมีทางแยกลงไปทางซ้ายมือ ถ้าเราลงจากช่องนี้ครับช่องซ้ายมือนี่ ลงไปเสร็จก็จะเป็น อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ซึ่งจะห่างจากที่นี่ประมาณสัก700 เมตรนะครับ700 เมตร ถ้าเราซ้ายลงไปเนี่ยนะครับ ด้านหน้าก็จะเห็นรถไฟฟ้า BTS นะครับ คันด้านบนนะครับ ด้านหน้าจะมีป้ายเตือนนะครับ มีออก2ช่องนะครับ ด้านซ้ายบางโคร่ดาวคะนอง ด้านขวางามวงวานแจ้งวัฒนะ บางโคร่ดาวคะนองก็คือเข้าสู่ตัวกรุงเทพมหานครนะครับ พอเราเข้าไปเสร็จก็จะเป็น ผ่านโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับแล้วก็จะไปยมราชนะครับลงรถไฟยมราชแล้วเข้าสู่ ใจกลางกรุงเทพมหานครถ้าตรงไปก็จะเป็นสนามหลวงนะครับ ถ้าเราออกซ้ายเนี่ยจะไปทางสนามหลวงได้เข้าสู่ตัวกรุงเทพ แต่ถ้าเราไม่เข้านะครับไม่เข้าเราออกมาทางขวานี่ก็จะไปทาง หมอชิดนะครับหมอชิดทางสวนจตุจักร หรือตรงไปก็จะเป็นหลักสี่นะก็จะเป็นประชาชื่น นนทบุรีปทุมธานีออกสู่ศูนย์ราชการ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะหรือเมืองทองธานีนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าหากละว่าเราไม่ได้ลงเมื่อสักครู่นะครับเราเข้าได้อีกนะครับ ถนนพระราม6อีก1 กิโลเมตรนะครับซ้ายมือเนี่ยก็ลงอีก นี่คือถ้าเราจะเข้าสู่ตัวกรุงเทพ แต่เมื่อสักครู่เนี่ยเราลงไม่ทันนะครับเราก็ข้ามมาอีกนิดนึง ก็ระยะทางประมาณกิโลครึ่งนะครับก็สามารถที่จะลงได้อีกช่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้า ไม่ได้ลงช่องนี้ทีนี้ก็จะยาวนะครับ ก็จะยาวเข้าสู่ ตัวของ ออกไปนอกเขตกรุงเทพเลยนะครับถึงก็ค่อยขึ้นมาใหม่นะครับ นี่คือกรณีที่เราลืมนะครับ มีนะครับช่องซ้ายนะครับ ถนนพระราม6เป็นคลองประปา เราต้องลงที่นี่นะครับ ถ้าเราจะเข้ากรุงเทพนะครับ ถ้าเราไม่เข้าเราก็ตรงไปได้เลย ถ้าจะเข้ากรุงเทพอีกก็ช่องซ้ายนะครับถนนพระราม6 ก็ ด้านหน้านะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับกำแพงเพชร1ถนนกำแพงเพชร1คือถนนที่เราจะลงไปสถานีกลางบางซื่อกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ กำแพงเพชร2ก็คือลงไปสถานีขนส่งผู้โดยสารจตุจักรหรือว่าหมอชิด2หรือว่าไปสถานีรถโดยสารขนาดเล็กหรือว่ารถตู้นะครับ ด้านหน้านี้นะครับด้านหน้านี่คือ กำแพงเพชรสวนจตุจักรนะครับเราจะลงช่องนี้นะครับช่องซ้ายมือ ด้านหน้านี้นะครับ ถึงแล้วนะครับช่องซ้ายคือช่องที่เราจะลงไป ช่องซ้ายนี้คือจะลงไปที่ สวนจตุจักรนะครับสถานีกลางบางซื่อ เจ้าหน้าที่มาให้ความช่วยเหลือ เนี่ยลงมาแล้วนะครับ จุดนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายอีกก็จะเข้าไปสู่เขตบางซื่อนะครับหมายถึงว่าเข้ากรุงเทพได้อีกจุดหนึ่งนะครับแต่เป็นช่องที่ต่อเนื่อง แต่เราจะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาไปเพื่อเข้าไปศาลเยาวชนกลาง และก็ไปสถานีกลางบางซื่อ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปนะครับจะเข้าสู่กรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่งเช่นไปสะพานแดงบางซื่อหรือไปเกียรติกายหรือไปรัฐสภาใหม่ได้ แต่เราจะเลี้ยวขวามานะครับเพื่อไปที่ สถานีกลางอันนี้สถานีรถไฟกลางบางซื่อนะครับซึ่งจะอยู่ด้านหน้านี้แล้วนะครับ ช่องซ้ายนะครับช่องซ้ายคือ ถนนที่จะเลี้ยวเข้าไปนะครับเลี้ยวเข้าไปสถานีรถไฟกลางบางซื่อ ถ้าตรงไปประมาณสัก1 กิโลนะครับก็จะเป็นสวนจตุจักรนะครับ ถ้าตรงไปประมาณ600 เมตรนะครับเลี้ยวซ้ายไปอีกประมาณ800 เมตรก็จะเป็น สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพมหานครหรือว่าหมอชิด2ซึ่งด้านตรงข้ามหมอชิด2ก็คือ สถานีรถโดยสารขนาดเล็กหรือว่าคิวรถตู้นะครับซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกัน ด้านหลังของสถานีขนส่งหมอชิด2ประมาณ1 กิโลก็คือ สถานีรถไฟกลางบางซื่อกรุงเทพอภิวัฒน์ พอเราลงมาจากทางด่วนก็ประมาณไม่ถึง200 เมตรนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป นี่แหละครับศาลเยาวชนและครอบครัวกลางก็จะอยู่ในพื้นที่ของ สถานีรถไฟกลางบางซื่อนะครับ และด้านหน้านะครับด้านหน้าก็คือพื้นที่ของสถานีรถไฟกลางบางซื่อ หรือว่ากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ จุดนี้ก็จะห่างจากสถานีหัวลำโพงเดิมประมาณ9 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากสถานีขนส่งหมอชิดประมาณกิโลนิดๆนะครับกิโลนิดๆ ถึงแล้วนะครับด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายนี่ก็คือสถานีกลางบางซื่อ ซึ่งเป็นสถานีรถไฟนะครับที่เชื่อมต่อทั่วภูมิภาคของเรานะครับ ก็ถือโอกาสได้ นำชมนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนี่แหละครับซ้ายมือนี่เป็นสถานีกลางบางซื่อ เป็นสถานี รถไฟนะครับสถานีรถไฟที่ถือว่ามาตรฐานที่สุดของเราตอนนี้นะครับ นี่คือด้านหน้านะครับด้านหน้า เดี๋ยวเราจะ อ้อมไปตรงที่จอดรถเลยนะครับตรงที่จอดรถเลย ช่องจอดรถนะครับก็จะอยู่ด้านข้างอยู่ด้านล่างก็มีนะครับเป็นด้านล่างเราจะต้องเข้าไป ถ้าตรงไปนะครับถ้าตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นไปก็จะเป็น สถานีขนส่งหมอชิด2นะครับสักระยะทางก็ประมาณ สักกิโลนิดๆนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสวน หย่อมที่สวยงามนะครับนี่ครับ ถ้าเราเข้ามาเราลงจากทางด่วนด้านหน้ามาแล้วก็ ช่องซ้ายนะครับ ด้านหน้านี้นะครับคือที่เราจะเลี้ยวเข้าไปจอดนะครับเลี้ยวเข้าไปจอดใน สถานีรถไฟกลางบางซื่อ ก็จะมีที่จอดรถอยู่ด้านล่างนะครับ แต่การนำเข้าเราต้องกดเอาบัตรนะครับกดเอาบัตรแล้วก็ช่วงออกก็อีกด้านหนึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจสอบ ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับตามรายการที่เราจอดนะครับเป็นระบบคอมพิวเตอร์นะครับ นี่คือช่องด้านล่างนะครับด้านล่างนี่คือก็จอดรถได้นะครับ แต่เพื่อความสะดวกเราก็จะลงไปจอดด้านล่างนะครับเพื่อเดินขึ้นมา สถานีเลยนี่ด้านหลังนะครับด้านหลัง ถ้าเราจะอ้อมมารับญาตินะครับเราก็ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายนะเราตรงไปเลยนะครับตรงไปแล้วอ้อมไปด้านข้างอีกข้างหนึ่ง ก็เป็นด้านหลัง จุดนี้คือจุดลงที่จอดรถนะครับ แต่ทางขวามือเรานี่คือ ด้านหลังของสถานีกลางบางซื่อ นี่เราจะลงมาด้านล่างนะครับ จำกัดความสูง2 เมตร 10 เซนติเมตร จุดด้านหน้าที่เป็นจุดเป็นในการนำเข้ารถเราจะกดเอานะครับใช้มือกดเอาแล้วก็จะได้บัตรขึ้นมา จะได้บัตร
กรุณาวางมือหน้าเซ็นเซอร์เพื่อรับบัตรค่ะ กรุณารับบัตรขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
การรับบัตรก็โดยการวางมือนะเซ็นเซอร์จะมีเซ็นเซอร์ตรวจวัดนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้บัตรนะครับ นี่ก็มาถึงแล้วนะครับ นี่คือพื้นที่ด้านล่างนะครับสำหรับที่จอดรถนะครับ เราก็ หาที่จอดรถได้เลย เป็นพื้นที่จอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตามอัธยาศัยนะครับ เราจะเดินทางช่องไหนยังไง ส่วนตอนขาออกนะครับ ตอนขาออกเราก็นำบัตร ที่เรานำมาเนี่ยให้กับเจ้าหน้าที่ และเจ้าหน้าที่ก็จะเช็คดูอีกครั้งหนึ่ง มาถึงที่จอดรถแล้วนะครับ วันนี้ก็แนะนำการเดินทางจาก เส้นทางทางด่วนนะครับเลือกจากทางด่วนมา วันนี้ก็เลือกจาก ทางด่วนที่สุขุมวิทนะครับ สุขุมวิทเราขึ้นมาจากทางด่วนสุขุมวิท 62 ขึ้นจากทางด่วนสุขุมวิท 62 ขึ้นมา ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับใช้เวลาไม่นานเดินทางสะดวก ดูพื้นที่จอดรถนี่ก็จะรองรับได้เยอะนะ ประเมินคร่าวๆก็น่าจะ เป็นหลัก ไม่น้อยกว่าน่าจะอาจจะถึง 2,000 คันได้ประมาณนะครับ อาจจะถึง 2,000 คันได้นะครับเส้นทางจอดรถ การเดินทางนะครับ การเดินทางเราใช้เวลาทั้งสิ้นนะครับ 26 นาทีนะครับ 26 นาทีกับการเดินทางจาก ถนนสุขุมวิทนะครับ โดยเราใช้เส้นทางขึ้นจากทางด่วนสุขุมวิท 62 ครับนี่คือการเดินทางจาก พื้นที่ของสุขุมวิทขึ้นทางด่วน แล้วก็มาที่สถานีรถไฟกลางบางซื่อกรุงเทพอภิวัฒน์ ขอบคุณครับ